สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการแก้ไขข้อมูลด้วยโปรแกรม ArcMap 10 นะคะ อันดับแรกเปิดโปรแกรมขึ้นมา จากนั้นเปิดข้อมูลที่เราจะทำการแก้ไขนะคะ RTRGIS แล้วก็จังหวัดที่เราจะแก้ไขนะคะ เลือกข้อมูลที่เป็น shapefile ขึ้นมานะคะ ทำการสร้าง shapefile ขึ้นมานะคะ ตั้งชื่อค่ะ กด edit แล้วก็สร้างค่าพิกัด ใส่ค่าพิกัดนะคะ เราจะสร้าง point line แล้วก็ polygon นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ใส่ค่าพิกัด ทั้งหมดเลย เหมือนกันหมดเลย ได้มา2อันนะคะ เหลืออีกอันหนึ่งก็คือ polygon ลืมใส่ค่าพิกัด เอาใหม่นะคะ remove ไปแล้วก็สร้างใหม่ Edit UTM WGS 1984แล้วก็47โอเค โอเคค่ะ ก็จะได้ shapefile ทั้ง3มาแล้วนะคะ จากนั้นทำการเปิดหน้าต่าง Snapping นะคะ ไปที่ Editor Snapping Snapping Toolbar เราจะทำการ จุดต้องไป Start Editing ก่อนนะคะ ไปที่ Editor แล้วก็ Start Editing เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการเลือก Point จุดเลยค่ะ ตามต้องการเลย ไปที่พื้นที่ แล้วก็ ทำการ Polyline นะคะ สร้างลาย เพื่อลากเส้นผ่านจุด เนี่ยค่ะ Polygon ก็เช่นกันค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นจะผ่านจุดพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ point snapping นะคะ เส้นก็จะ ไม่ลากผ่านจุดพอดี ไม่ล็อกจุดให้นะคะ ต่อมานะคะ เลือกที่ ต่อไปเราไปที่ Edge Snapping นะคะ คลิกที่ลายก่อน Edge Snapping ก็คลิกที่ลาย เราจะสามารถ ลากเส้นเดิม ออกมาจาก เราจะลากเส้นใหม่ออกมาจากเส้นเดิมได้นะคะ แบบทับเส้นพอดี จากนั้นนะคะ เราจะทำการโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะคะ ต้องไปที่ Editor Vertex นะคะ นี่ค่ะ ย้ายเส้น แล้วก็ย้าย Polygon แบบนี้นะคะ ตามต้องการได้เลยนะคะ หรือเราจะทำการ ตัด Polygon นะคะ ให้เราเลือก Polygon แล้วก็ไปที่ Reshape Feature Tool เพื่อทำการตัด Polygon นี่นะคะ ตัดออกมาครึ่งหนึ่งเลย แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะทำการเพิ่มเส้นเพิ่มจุดในเส้นนะคะ ให้เลือกที่ Editor แล้วก็คลิกขวาที่เส้นนะคะ ไปที่ Change Segment นะคะ เลือก เลือก insert อันนี้เลือก insert vertex ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีจุดเพิ่มมาในเส้นแล้ว จากนั้นถ้าต้องการให้เส้นโค้งนะคะ ให้เราคลิกขวาที่เส้น เลือกนี้ก่อน แล้วก็คลิกขวาที่เส้นนะคะ Change Segment ค่ะ เลือก Circle Arc เนี่ยค่ะ เส้นก็จะออกมาเป็นวงกลม เป็นเส้นโค้งวงกลมแบบนี้ ต่อมาถ้าหรือเราจะทำให้เส้นเป็นตัว S นะคะ แก้ไขเส้นให้เป็นตัว S เช่นเดิมค่ะ คลิกขวาที่เส้น Change Segment แล้วก็เลือก Insert ค่ะ แล้วก็แก้ไขตามต้องการเป็นตัว S แบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะใช้แค่ข้อมูลเส้นให้ปิดข้อมูลอื่นออกให้หมดเลย จะเหลือแค่ข้อมูลเส้นนะคะ เราก็ทำการลบออกให้หมด แล้วก็ทำการสร้างเส้นขึ้นมาใหม่ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือกที่ Editing Trim Line ก็จะมีเส้นที่เราเลือกอยู่แล้ว Input นะคะ ให้เลือก Line ตรงนี้ใส่เป็น 20 กิโล กดโอเคเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเส้นก็จะปรากฏค่ะ หรือถ้าเราจะทำการแบ่งเส้นนะคะ ให้เราเลือกเส้น แล้วก็ทำการที่ไปที่ Split to คลิกไปยังจุดที่จะทำการแบ่งเส้นนะคะ นี่ เราก็จะได้ เส้นแบ่งเป็น2เส้นแบบนี้นะคะ 2เส้นนี้ ค่ะ แล้วก็ เลือกเส้นไปที่ editor นะคะ ไปเลือกเส้นไว้แล้วก็ไปที่ editor Swiss เลือก คลิกที่ percent นะคะ คลิกที่ percent เสร็จแล้วก็ใส่ ค่า 30 กดโอเคเนี่ยนะคะ จะเห็นว่า เส้นที่เราเลือก จะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ที่เรากำหนดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ปิด ทำการไป เลือกที่ Polygon ลบข้อมูลเก่าออกให้หมด แล้วก็ สร้าง Polygon ขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ เพื่อจะทำการแบ่ง Polygon นะคะ ให้ไปที่ Cut Polygon Tool จากนั้นก็ลากเส้นผ่าน Polygon เลยค่ะ นี่ก็คือทำการ แบ่ง Polygon แล้วนะคะ ค่ะ หรือจากนั้นก็จะสร้าง Polygon ที่เป็นเส้นโค้งนะคะ ให้เลือกที่ Polygon ก็ เลือก Freehand ลากเส้นเลย นี่นะคะ Polygon ที่เป็นเส้นโค้งแบบนี้ก็จะปรากฏขึ้นมา ต่อมาก็จะสร้าง Polygon ที่ ชิดสนิทกันไม่มีการซ้อนทับกันนะคะ ให้เลือกที่ Polygon แล้วก็ Auto Complete Polygon จากนั้นทำการลากเส้น Polygon ผ่าน Polygon นะคะ จะปรากฏว่าโพลีกอนที่ไม่มีการซ้อนทับกันนะคะ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ค่ะ การแก้ไขข้อมูลนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ